โอเคไปเร็วๆนะครับ ก็คือสมมติอันนี้ของน้ำเนาะที่จะเป็น Database แล้วก็สร้าง Database ด้วยกัน new นะครับ เป็นเรื่องระบบแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อันแรกเราตั้งเป็น travel ใช่ปะ travel เขียนอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เป็น UTF-8 นะครับ General CI นะ General CI create database แรก อันแรกจะเป็น member นะครับ member เราจะเก็บก็คือมี ID user password full name status แค่นี้พอนะครับ5 field โอเค ID ก็นะครับเป็น integer อยู่แล้วนะครับ user password นะครับอันนี้ก็จะเป็น user password full name name นะครับ เก็บชื่อนามสกุลไว้แค่นั้น อันนี้ก็จะเป็น status เก็บสถานะเป็นแอดมินนะครับ อันนี้เป็นวาชา วาชา อันนี้ก็เป็นวาชา อันนี้ก็วาชา อันนี้ขนาด int ก็10วาชา user เต็มที่เท่าไหร่ก็เอาผมใส่ 50 ไปก่อน แล้วแต่ user ใครจะใส่เท่าไหร่ password ก็ใส่ไว้ 50 ตัวอักษร full name ก็ประมาณสัก 200 ชื่อคนคงไม่ยาวขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว status ผมก็เก็บแค่ 1 กับ 2 ก็ผมใส่แค่ 2 ก็ได้นะครับ แต่ auto increment อันนี้ต้องใส่นะครับ เป็น auto นะครับ เสร็จแล้วกด save เราก็จะได้ table ที่ 1 ประกอบไปด้วย field ID user password นะครับ status ก็คือเก็บสถานะ 1 กับ 0 นะครับ 1 เป็น admin 0 เป็น user ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามากำหนดเอาตรงในนี้ก็ได้ ต่อไปก็สร้างอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเดี๋ยวนะเข้า table ก่อน อีก table หนึ่ง table นี้จะเป็นตัวสถานที่ก็คือ station เนาะ อย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ station ก็เก็บ ID แล้วก็อะไรดีรหัส รหัส แล้วก็จะเป็นชื่อสถานเป็นสถานที่เนาะ รหัสสถานที่ รายละเอียดจังหวัด รูปภาพแค่นี้ก็ได้นะผมใส่ไว้ 5 ก่อน มีอะไรบ้างถ้านี้ค่อยเพิ่มเอาอะไรก็เป็น SID ก็ได้ ID เฉยๆก็ได้นะ นี่เป็นปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อสถานที่ก็ name ใช่ไหม name station st ก็ได้ อันนี้ย่อๆนะครับ name st detail เอา station ก็ได้ station นะครับ อันนี้ก็ detail station ชื่อสถานที่รายละเอียดสถานที่ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดใช่ไหมครับ province ใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปก็พิมพ์เอา อันนี้ก็จะเป็น image img นะครับ เก็บ อันนี้ผมเก็บเป็นวาชาเลย เป็นวาชาหมดได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะ generate วาชา วาชา นะครับ station ตัวนี้รายละเอียดจะใส่ข้อความต่างๆ หรือจะใส่เป็น text ก็ได้นี่ครับ ไม่เป็นไร จังหวัดอย่างเงี้ย นี่ผมใส่ชื่อสถานที่ก็คงสัก 100 ก็ได้ อันนี้ก็ 10 อันนี้ก็ไม่กำหนดปล่อยมันเลยทวิตก็ชื่อจังหวัดคงไม่ยาวถึง100 ตัวมั้งนะครับ อันนี้ image ก็ใส่ไปสัก 100 นะครับ auto increment นะอันนี้เสร็จแล้ว โอเค เราก็จะมี table อยู่ทั้งหมด 2 table เนาะนี่ครับของ travel นะครับ2 table ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วดีไซน์แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าจะเพิ่มคิดว่าจะเพิ่มสถานที่ควรมีอะไรอีก ID มี name ชื่อสถานที่รายละเอียดสถานที่ จังหวัดเหลือเบอร์โทรติดต่อเนาะเราใส่เบอร์โทรติดต่อก็เข้าไปแก้ไขเขากด structure ไปครับ ผมไปเพิ่มตอนท้ายเบอร์โทรเบอร์โทรผมก็กด เพิ่มจาก image นะครับ เพิ่ม1นะครับ1แล้วก็นี่กด go ผมก็เพิ่มเป็น phone นะครับเป็นวาชาใส่สัก10ตัวแค่นี้นะครับ save เราก็จะมีผลเพิ่มเข้ามาก็ประมาณนี้ ครบแล้วของน้ำโอเค